แต่การทำงานเร็วเนี่ยมันเกิดจากวิธีการ หรือกระบวนการที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์ค่ะอะไรคะภาระค่ะ เป็นภาระงานคือภาระค่ะงานเร็วเนี่ยก็คือเท่ากับคนที่ทำงานคล่องแคล่วค่ะ ใช้เทคนิคทำงานค่ะบางคนนะคะไม่ใช้ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ NannichaPages ค่ะวันนี้นะคะตอมมี 10 ข้อคิดโดนใจนะคะที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะคนทำงานเร็วทำอะไรตอนที่เราไม่เห็นนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือแปลญี่ปุ่นนะคะผู้เขียนก็คือคุณคิเบะ โทโมะยูกิค่ะ <laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคนทำงานเร็วเนี่ยเขาทำอะไรตอนที่เราไม่เห็นนะคะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกเทคนิคต่างๆนะคะที่คนทำงานเร็วเนี่ยเขาทำกันเอาไว้แต่เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะแล้วคนทำงานเร็วเนี่ยคือเร็วแบบไหนเร็วยังไงนะคะแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้จริงๆเนี่ยมีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ตอมขอเลือกมาแค่10ข้อที่ตอมรู้สึกว่ามันโดนใจแล้วมันก็สามารถนำมาปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะคะก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะคะซึ่ง10ข้อคิดโดนใจในวันนี้นะคะที่จะนำมาปรับใช้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มข้อคิดที่1นะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าการทำงานเร็วเนี่ยมันหมายถึงอะไรการทำงานเร็วไม่ได้หมายความว่าทำเพื่อให้มันแบบเสร็จเสร็จจบจบโดยที่มันไม่ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพนะคะแต่การทำงานเร็วเนี่ยมันเกิดจากวิธีการ หรือกระบวนการที่มันทำให้เกิดผลลัพธ์ค่ะวิธีการเหล่านั้นแหละที่จะทำให้ได้ผลงานออกมา เราใช้วิธีการอะไร นะคะคือหลายคนเนี่ยบางทีเราอาจจะทำงานทำไปทำด้วยความเคยชินแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคหรือว่ามันมีวิธีการที่มันจะทำให้เรานั้นทำงานได้เร็วกว่านั้นค่ะซึ่งวันนี้นะคะตอมก็เลยจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ทราบกันนั่นเองเนาะ ก่อนอื่นคำว่างานเนี่ย มันหมายถึงอะไรคะภาระค่ะ เป็นภาระงานคือภาระค่ะเราเลยอยากทำให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดถูกไหมคะพอเสร็จเร็วเราจะได้มีเวลาไปพักมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองเวลาดังนั้นอะไรที่มันค้างมันคาอยู่เนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระนั่นเองดังนั้นถ้าเราทำความเข้าใจว่างานมันคืออะไรเนาะงานคือภาระค่ะที่เราต้องเคลียร์มันให้เสร็จจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องทำงานให้เร็วให้มีประสิทธิภาพด้วยวิธีการนะคะที่มันหลากหลายแล้วก็เป็นวิธีการที่อาจจะตอบโจทย์กับงานนั้นๆได้นะคะมา คนทำงานเร็วนะคะคนทำงานเร็วเนี่ยก็คือเท่ากับคนที่ทำงานคล่องแคล่วค่ะคล่องแคล่วในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โหแบบคล่องตัวรวดเร็วเพียงอย่างเดียวนะคะแต่หมายถึงว่าสามารถหยิบจับอะไรแล้วมันมี ฐานมันมีข้อมูลมันมีพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาผสมผสานเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในการทำงานได้นะคะ ข้อคิดที่1ที่ตอมได้ค่ะ เขาบอกว่ากฎในการทำงานเร็วนะคะ มีอยู่3ข้อด้วยกัน 1ค่ะ ทำงานอย่างรวดเร็วโดยใช้เทคนิคค่ะ เทคนิคนี่เลยที่ตอมเกริ่นไปข้างต้นเนี่ยค่ะ เทคนิคเนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามมันไป งานบางงานเนี่ยนะคะ มันจะซ่อนเทคนิคต่างๆเอาไว้ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารเยอะๆ ทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เยอะๆเนี่ยนะคะ เทคนิคที่มันจะทำให้เร็วก็คือการที่เรารู้เกี่ยวกับฟังก์ชันในโปรแกรมนั้นๆ ถูกไหมคะ อย่างเช่นเราทำ Excel เราก็จะต้องรู้จักสูตรลัดหรือว่าวิธีการที่จะทำให้มันได้สูตรมันได้ผลออกมา แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการตรงนั้น เราไม่รู้เทคนิคในการใช้สูตรใน Excel เราก็ไม่สามารถที่จะทำงานออกมาได้เร็ว ถ้าเรามานั่งบวกอยู่ถูกไหมคะ ทำเหมือนใน Word เนาะ บวกเลข แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สูตรใน Excel แป๊บเดียวเลขมันก็รวมผลให้เลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้เทคนิคของการทำงานของเราในแต่ละชิ้นในแต่ละส่วนค่ะ 2นะคะ ก็คือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไปค่ะ อะไรที่มันไม่จำเป็นอ่ะก็ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้วเราไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้อ่ะ เราต้องดูก่อนว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันจำเป็นต้องทำณเวลานี้ไหม ถ้ามันยังไม่จำเป็น หมายความว่ามันสามารถนำไปทำในเวลาอื่นได้เนี่ย ก็ควรที่จะขยับนะคะ ช่วงของการทำกิจกรรมเนี้ยออกไปก่อนเนาะ เพื่อให้เรานั้นเนี่ยนะคะ ลดทอนสิ่งที่ทำเนี่ยให้เหลือน้อยที่สุด การที่เราโฟกัสแค่เพียงอย่างเดียวหรือว่าแค่ น้อยสิ่งอะค่ะ มันจะทำให้เราทำงานชิ้นนั้นออกมาได้ดี แล้วก็มีสมาธิกับงานชิ้นนั้นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดเราสลับ สลับ สลับ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวอันนั้นมา เดี๋ยวอันนี้มา เห็นไหมคะ สมองมันถูกสวิตช์อะค่ะ เวลาที่มันถูกสวิตช์เนี่ย มันก็ทำให้เรานั้นเนี่ย ต้องมานั่งปรับต้องจูนกันใหม่เนาะ มันก็เหมือนแบบคอมพิวเตอร์นะคะ สมองเราเนาะ แล้วก็3ค่ะ คือต้องทำให้ถูกตั้งแต่ต้นค่ะ การทำให้ถูกตั้งแต่ต้นหมายความว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการแก้ไข อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูว่า งานของเราอ่ะ คือหมายถึงว่าทำให้ดี พูดง่ายๆว่าทำให้ดีก่อน แต่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทำแล้วแบบลวกๆเลย หรือทำให้เสร็จไปก่อนเนี่ยก็มี แต่การทำให้เสร็จไปก่อนนั้นก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องตั้งแต่ต้นด้วย ไม่ใช่โอ้คำอันนี้ก็ผิด อันนั้นก็ผิดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาแก้ที่หลัง แบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการทำงานที่มันถูกต้องมาตั้งแต่แรกนะคะ หรือว่าในเรื่องของ การวิเคราะห์ คือเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเวลามันหมดจริงๆ เรามีความจำเป็นที่จะต้องส่งงานนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะส่งไปก่อนอาจจะไม่ 100% ก็ได้ แต่อย่างน้อยๆ ไอ้ 80% ที่เราทำเอาไว้อะค่ะ ก็ต้องเป็น 80% ที่มันถูกต้องตั้งแต่ต้นค่ะ ข้อคิดที่2ค่ะ คนทำงานเร็วเท่ากับลงมือทำทันทีค่ะ ลงมือทำทันที คือตอมเคยอ่านหนังสือแล้วเจอกฎเรื่องการทำภายใน 2 วินาทีค่ะ คือถ้าคิดอะไรปุ๊บแล้วทำเลยทันทีมันก็จะได้ทำค่ะ แต่ถ้าเรา ผลัดไปก่อนเหมือนผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ สุดท้ายค่ะมันก็จะไม่ได้ทำสักทีนะคะ อันนี้ในเรื่องของการทำทันทีเนาะ คือถ้าเรามีเวลาจำกัดอะค่ะ การลงมือทำทันทีเนี่ยมันจะทำให้งานของเรานั้นเสร็จเร็วอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งเวลามันน้อยๆนะคะ แล้วเราลงมือเลยเนี่ย ยังไงงานนั้นมันก็ได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เราบางทีเราอาจจะต้องมองข้ามความสมบูรณ์แบบไปก่อน คือบางคนอะรอให้ทุกอย่างมันพร้อม เช่นอย่างการจะทำคลิป YouTube สักคลิปหนึ่งก็จะต้องมีกล้องที่ดี มีไมค์ที่ดี มี จัดแสงจัดไฟ มีอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีให้ครบให้พร้อมก็ได้นะคะ เราอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อน มิอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะขาดความมั่นใจเนาะ ไม่มั่นใจว่าการตัดสินใจของเราในครั้งนี้มันจะถูกต้องไหม มันก็เลยส่งผลให้เราแบบยังไม่ลงมือทำสักทีใช่ไหมคะ คือเขาบอกว่าคนทำงานเร็วอะค่ะ เขาจะคิดเสมอว่ามันไม่มีงานไหนที่มันจะถูกต้อง 100% หรอก นะคะ ดังนั้นเขาจะคิดแค่ว่าให้ลองทำดูก่อน ให้ลองทำไปก่อน ทำให้ดีที่สุดก่อน ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจถ้าเรามัวแต่มานั่ง พินิจพิเคราะห์แล้วก็สุดท้ายไม่ได้ทำสักทีเนี่ยมันก็ ล้มเหลวไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ยังไม่ได้ทันลงมือทำอะไรก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ ข้อคิดที่3ค่ะ 6 ขั้นตอนจัดลำดับการทำงานแน่นอนค่ะ เราจะต้องมีการจัดลำดับในการทำงานนะคะ การทำงานเนี่ยอันดับแรกเลย1เลยนะ ก็คือต้องกำหนดเป้าหมายของงาน มันก็เหมือนกับเวลาที่เราทำวัตถุประสงค์ของโครงการถูกไหมคะ ว่าเราต้องการที่จะได้อะไรจากงานนี้เนาะ ดังนั้นเราต้องกำหนดเป้าหมายก่อนว่าสุดท้ายปลายทางอะค่ะ งานที่เรากำลังทำนั้นเนี่ย เป้าหมายมันคืออะไรนะคะ 2ค่ะเราก็มาจำแนกขั้นตอนการทำงานออกเป็นข้อๆค่ะ คือพอเรามีเป้าหมายที่มันแบบชัดเจนแล้วอะ เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ โดยจำแนกออกมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยให้มันละเอียดนะคะ ว่าเราต้องเริ่มที่การอัดคลิปนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องนำมาตัดต่อนะ วางฟุตเทจนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือต้องจำแนกขั้นตอนตรงนั้นออกมานะคะ และก็ข้อ3นะคะ ก็คือเราจะต้องประเมินเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนด้วยค่ะ เหมือนอย่างถ้าตอมยกตัวอย่างของการทำคลิป1คลิปเนี่ย ขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือขั้นตอนตัดต่อสมมตินะคะ ขั้นตอนตัดต่อ หรือบางคนก็อาจจะเป็นขั้นตอนของเนื้อหาที่ต้องใช้เวลา คือบางทีเราอาจจะต้องระบุเวลาลงไปอะค่ะว่า การทำอันนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่และ เวลาของการตัดต่อเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรานั้นมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เราจะได้แพลนงานของเราถูกนะคะ ข้อที่4นะคะก็คือต้องหาขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดค่ะ พอเราได้ประเมินเวลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ลองดูว่าเฮ้ยไอ้ขั้นตอนไหนนะคะที่มันใช้เวลามากที่สุด ให้เรานั้นยึดขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดเป็นหลักค่ะ เช่น ถ้าคนไหนบอกว่าเนื้อหาเป็นส่วนที่ใช้เวลามากที่สุด เพราะไหนจะต้องค้นหาไหนจะต้องเอามาพิมพ์ไหนจะต้องเอามาเรียบเรียง ก็อาจจะต้องใช้เวลาในส่วนนี้มากที่สุดใช่ไหมคะ ก็ให้ยึดขั้นตอนตรงนั้นเป็นหลักค่ะ ข้อที่5ค่ะ คือมองหาความต่อเนื่องของแต่ละขั้นตอน ดูว่าขั้นตอนไหนเนี่ยที่มันสามารถทำไปพร้อมๆกันได้ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเอฟเฟกต์ตัดต่อ ถ้ามันเกิดมันทำในช่วงเวลาห้วงเวลาเดียวกันได้ เราก็อาจจะทำตรงนั้นไปพร้อมๆกันทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปแยกตอน ไม่ต้องไปแยกเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นลองหาความเชื่อมโยง รวมไปถึงงานที่เราทำกันอยู่ปกติด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปเนาะ งานที่เราทำอยู่ปกติอะค่ะ ถ้างานไหนที่มันมีความใกล้เคียงกัน อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ งานที่ใกล้เคียงกันนะคะ ให้เรานำมาทำในช่วงเวลาที่ใกล้ๆกัน คือสมองมันไม่ทำงานล้าจนเกินไปค่ะ แต่การที่สมมติว่า เอ้ย เราทำงานที่แบบ โอ้โห อีกอย่างนึง แล้วสุดท้ายก็สวิตช์ไปอีกอย่างนึงที่มันแบบเหมือนต้องคิดไปอีกเรื่องนึงเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สมองเรานั้นทำงานหนักค่ะ แล้วเวลาที่ทำงานออกมาก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิผลเท่าที่ควรนะคะ ข้อที่6ค่ะก็คือ จัดลำดับขั้นตอนการทำงานค่ะ หลังจากที่เราดูมาหมดแล้วนะคะ เวลาที่ใช้ขั้นตอนต่างๆใช่ไหมคะ ประเมินเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาจัดลำดับขั้นตอน จัดลำดับความสำคัญของงานค่ะ ว่าอะไรที่เราควรให้ความสำคัญนะคะ อันนี้ก็คือเป็น 6 ขั้นตอนนะ ที่แบบว่าเราต้องจัดลำดับการทำงาน มันก็คล้ายๆกับ PDCA อะค่ะ Plan Do Check Act เนาะ คล้ายๆกันในเรื่องของการบริหารจัดการ มันก็ไม่พ้นเรื่องของการวางแผนกำหนดเป้าหมายการวางแผนการดำเนินงานเป็นขั้นตอนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองไปแพลนดูค่ะ ต่อมาข้อคิดที่4แล้วค่ะ ข้อคิดที่4นะคะ ก็คือเราควรเขียนสิ่งที่ต้องทำลงไปในสมุดโน้ตค่ะ ตอมบอกเลยว่าสมุดโน้ตเนี่ยช่วยชีวิตตอมมาเยอะ มากๆเลยนะคะ ในช่วง 5-6 ปีหลังมานี้เลยนะคะ เพราะว่าตอมใช้สมุดโน้ตเป็นหลัก เรามีสมุดโน้ต เรามี morning pages เรามี planner อะไรพวกนี้ค่ะ มันช่วยให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะจัดลำดับการทำงานของเราได้นะคะ โดยการที่เราอาจจะเขียนระดมความคิดไปก่อนนะคะ รวมไปถึงพวก post it ต่างๆที่ตอมใช้ด้วยนะคะ บางทีเนี่ยใน1สัปดาห์ตอมเองก็จะ list ออกมาก่อนนะคะว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ต้องทำบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ คือเราอาจจะไม่ต้องเรียงก่อนนะ แต่เรา list ออกมาก่อน คือ list ออกมาเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดลำดับความสำคัญที่หลังว่าอะไรควรทำวันนี้ อะไรควรทำวันไหนอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการเขียนลงไปในสมุดโน้ตเนี่ยมันก็ช่วยให้เรามองเห็นภาพนะคะของการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมเขียนระยะเวลาในการทำงานนั้นลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เรากำหนดเวลากำหนด ช่วงเวลาเอาไว้ หรือว่าเราประมาณ เวลาเอาไว้เนี่ยมันทำให้เราจัดสรรได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่น สมมติว่างานนี้มันใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ดังนั้นเราจะหาช่วงเวลาไหนของ 1 ชั่วโมงในสัปดาห์เนี่ยที่จะมาทำงานนี้ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ ข้อคิดที่ 5 ค่ะ กำหนด deadline ค่ะ งานที่ทำคนเดียวก็ต้องกำหนด deadline นะคะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยการกำหนด deadline อาจจะเป็นงานที่ทำกับทีมหรือเปล่าทำงานกับองค์กรหรือเปล่าเขามีกำหนด deadline ว่าจะต้องส่งงานในวันนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วการทำงานคนเดียวมันก็จะมีบางอย่างที่เราต้องทำเองคนเดียวอ่ะก็ต้องกำหนด deadline เหมือนกันว่าเราควรทำอันนี้ให้เสร็จวันไหนแล้วเราจะทำอะไรต่อวันไหนนะคะการที่ เรากำหนดเอาไว้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะทำงานนั้น ให้ทันตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะคะมันเหมือนแบบมีเส้นแบบว่าขีดเอาไว้ให้เราแบบรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ควรจะเลย เส้นนี้นะประมาณนี้เนาะดังนั้นเราควรกำหนดระยะเวลาในการทำงานของเราอะค่ะให้เสร็จเร็วกว่า deadline จริงเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ค่ะสมมุติอันนี้สำหรับงานในองค์กรหรืองานในหน่วยงานต่างๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเขามี deadline เอาไว้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำงานนี้ส่งภายในวันศุกร์อันนี้ตอมไม่ได้หมายถึงงานที่แบบเป็น crisis เข้ามานะที่แบบว่าเป็นงานเร่งด่วนนะคะอันนี้หมายถึงงานที่แบบว่าเฮ้ยมันมี plan อยู่แล้วอะมันมี plan มันมีระยะเวลาของมันอยู่แล้วว่าอันนี้จะต้องส่ง สิ้นเดือนนี้นะดังนั้นเนี่ยงานนี้เราอาจจะต้องขยับ deadline ของเราอะค่ะขึ้นมาอีก1สัปดาห์เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาปรับปรุงแก้ไขในสัปดาห์สุดท้ายหลังจากที่เราส่งไปก่อนแล้วก็ได้อันนี้ก็คือการกำหนด deadline ค่ะ ข้อคิดที่6ค่ะ จดรายการงานทั้งหมดนะคะที่ต้องทำเป็นสัปดาห์และเดือนอ้าวคล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยเนาะข้อที่4ใช่ไหมคะคืออันเนี้ย เขาให้ เรานะคะจดออกมาเป็นทั้งรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนค่ะ คือบางทีใน1เดือนอะเราอาจจะ plan ของเราไว้4สัปดาห์ แล้วก็อาจจะต้องมัน list ให้หมดอะค่ะว่าเฮ้ยเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง อันนี้แนะนำเทคนิคเพิ่มเติมสักนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะแยกเป็นประเภทค่ะ ประเภทของงาน ประเภทของครอบครัว ประเภทของงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็จะมีช่วงมีประเภทของมันแล้วเราก็ค่อยมาจัดลำดับว่าอะไรที่เราควรให้ความสำคัญในแต่ละวัน เราก็เลือกสิ่งนั้นมาทำก่อน ข้อคิดที่7ของคนทำงานเร็วนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าใช้เทคนิคทำงานค่ะ บางคนนะคะไม่ใช้ เมาส์เลยนะคะ เขาใช้ ปุ่มลัดในคีย์บอร์ดค่ะ คืออย่างใครที่ทำงานเอกสารนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ปุ่มลัดเยอะๆนะ มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานเร็วมาก ถามว่ามันเร็วกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหนจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันลดช่วงเวลา คือต้องบอกก่อนว่า 2 วินาทีในการ เอื้อมมือจากคีย์บอร์ดไปเมาส์เนี่ย ถ้าหลายๆครั้ง มันก็หลายนาทีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ใครที่เขาสามารถที่จะทำได้ให้เบ็ดเสร็จ โดยที่เขาไม่ต้องขยับหรือเปลี่ยนเนี่ย มันก็ทำให้เขานั้นทำงานเร็วขึ้นกว่าปกติเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องหาเทคนิคในการทำงานเอาไว้ค่ะ หรือถ้าจะเป็นงานที่ตอมปกติตอมเคยทำอย่างเช่นการทำสื่อ การทำอะไรก็แล้วแต่นะ ตอมก็ได้เรียนรู้เทคนิคจากเพื่อนมาเหมือนกันค่ะว่า เฮ้ย การทำแบบนี้มันจะดีกว่า อย่างเช่นการใช้ บัตรเคลือบเย็นสมมตินะคะ ใช้สติกเกอร์เคลือบเนี่ย บางที เฮ้ย เราไม่เคยรู้เทคนิคมาก่อนเลยอะ แต่ถ้าสมมติเรารู้เทคนิควิธีการทำแล้วเนี่ย มันก็สามารถทำให้งานนั้นมันราบรื่นรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนหน้านี้ค่ะที่ตอมไม่รู้เทคนิคค่ะ โอ้โห แก้แล้วแก้อีก เพราะว่าเราทำผิดวิธีค่ะ ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคนิคการทำงานให้มากๆค่ะ ข้อที่8ค่ะ ปิดกั้นสิ่งยั่วยุค่ะ นี่เลย อันนี้คือหลายคนนะคะ ประสบกับปัญหาการทำงานที่ไม่ต่อเนื่องนะ เราไม่สามารถจัดการเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดได้ เพราะอะไรคะ เพราะเจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละค่ะ คือทั้งโทรศัพท์ ทั้ง notification ทั้งอะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันทำให้ยั่วยุเราเข้าไปดูค่ะ ส่วนตัวตอมเนี่ย ตอมปิด notification เนี่ยมานานมากแล้วค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นInstagram หรือว่า LINE นะคะ ตอมปิด non ไว้หมดเลย ยกเว้น LINE เนี่ยจะยกเว้น บางคนที่จะต้องมีการติดต่องานอะไรเงี้ย ตอมก็จะไม่ได้ปิดนอนเอาไว้ แต่ถ้าสมมติว่าอะไรที่มันไม่จำเป็น เช่นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านานๆเข้าไปเปิดดูทีได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่มี notification โผล่ขึ้นมาใน หน้าวอลของมือถือของเราเลย ดังนั้นเนี่ยการปิดนอนเนี่ยมันก็ช่วยให้เราปิดกั้นสิ่งยั่วยุได้ในระดับหนึ่งนะคะ ไว้ค่อยมีเวลาว่างเนาะเราถึงค่อยไปเปิดดู มีเวลาพักก็ค่อยไปเปิดดูก็ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งยั่วยุเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดเราเก็บมันไปบางคนบอกโอ้ยอดไม่ได้เลย ก็ต้องเก็บปิดไปเลยค่ะ บางคนถึงขั้นล็อกกุญแจกันไปเลยนะคะ เพื่อให้มันแบบมีความยากในการที่จะหยิบขึ้นมาดู ดังนั้นอะไรที่มันทำยากเราก็จะรู้สึกเดี๋ยวก่อนก็ได้ เราก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานของเราแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่ตอมทำงานนะ ตอมจะไม่ได้ยุ่งกับโทรศัพท์เลยเนาะ จะโฟกัสอยู่กับงาน จนถึงช่วงเวลาสมมติเรากำหนดไว้ว่า งานนี้จะต้องเสร็จในเวลานี้ 1 ชั่วโมง ก็จะต้องเสร็จก่อนถึงจะไปเล่นมือถือได้แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาข้อคิดที่ 9 แล้วค่ะ ให้เราลดกิจกรรมลงไปบ้างค่ะ คือบางอย่างเนี่ยนะคะ งานของเรามันอาจจะโหเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมาย เดี๋ยวก็มีงานนั้นเข้ามา เดี๋ยวก็มีงานนี้เข้ามาเนาะ บางทีเวลาในการทำงานอ่ะไม่พอ หรือรวมไปถึงบางคนโอ้โหไอเดียเฟื่องฟูค่ะ อยากจะทำอันนั้นอยากจะทำอันนี้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาได้นะคะ ดังนั้นบางอย่างเราก็ต้องลดกิจกรรมมันลงไปบ้างค่ะ อะไรที่มันจะเข้ามาแล้ว มันยังไม่สำคัญณขณะนี้ รวมไปถึงกิจกรรมนั้นเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะ เราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องค่อยๆลดกิจกรรมที่มันอาจจะ กินเวลาพักผ่อนของเราลงไปบ้าง เพราะเราควรให้ความสำคัญกับเวลาพักผ่อนมากๆเช่นเดียวกัน พักผ่อนในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือการนอนหลับให้เพียงพอแบบนี้ค่ะ หรือว่าการไปออกกำลังกาย จัดสรรช่วงเวลาที่มันจะต้องออกไปพักผ่อนบ้าง เพราะเราไม่สามารถจะอยู่กับงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทุกคน คือเราก็ควรที่จะต้องไปผ่อนคลาย ไปใช้ชีวิตอะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับงานตลอดเวลา ดังนั้นเราควรจัดสรรเวลาให้งานมันอยู่ในสโคปของการที่เราสามารถควบคุมได้ อะไรที่ลดลงไปได้ก็ลดลงไปค่ะ กิจกรรมอันไหนที่ไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อน แล้วก็มาให้ความสำคัญกับเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นค่ะ ข้อคิดที่ 10 ค่ะ ข้อคิดสุดท้ายแล้วที่ตอมได้นะคะ ก็คือทิ้งทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นไปให้หมดภายในวันนั้นค่ะ คือ ใครที่ทำงานเอกสารเนี่ยจะย่อมรู้ดีเลยว่าเราจะมีเอกสารที่มันแบบว่า ทิ้งปริ้นเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะวางกันเอาไว้ที่โต๊ะมากมายเลยใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นเอกสารที่เราทำงานอยู่กันอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละ แต่เขาบอกว่าให้เรานั้นนะคะ เก็บกองเอกสารบนโต๊ะเอาไว้ อย่าให้มันมาอยู่ข้ามคืนค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ความรกเหล่านั้นอ่ะ มัน มันบ่งบอกถึงว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้นะคะ แต่ถ้าสมมติเราสามารถที่จะแยกมันทิ้งได้เลยในทันที แล้วก็สามารถจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่ได้เลยในทันทีอะค่ะ มันก็จะช่วยเราในครั้งต่อๆไปในวันต่อไปที่เราจะต้องมาทำงานอันนี้ต่อ เราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้เจ้านี่นะมันอยู่ในหมวดหมู่นี้ มันอยู่ในแฟ้มเอกสารนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรานะคะสามารถจัดการจัดกลุ่ม และก็สามารถหยิบใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และนี่ก็คือ 10 ข้อนะคะที่ตอมได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ คนทำงานเร็ว เขาทำอะไรตอนที่เราไม่เห็นนะคะ ทวนกันให้อีกนิดนึงนะคะ คือข้อที่ 1 เลยนะกฎในการทำงานเร็วมี 3 ข้อค่ะ คือทำงานโดยใช้เทคนิคตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป แล้วก็ทำให้ถูกต้องตั้งแต่ต้นนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือคนทำงานเร็วเท่ากับคนลงมือทำทันทีนะคะ ข้อที่คิดที่3นะคะ ก็คือเราต้องจัดลำดับการทำงานค่ะ 6 ขั้นตอนนะ วางเป้าหมายจำแนกขั้นตอนประเมินเวลา แล้วก็หาขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดนะคะ แล้วก็หาความต่อเนื่อง แล้วก็มาจัดลำดับขั้นตอนของงานค่ะ ข้อคิดที่4ค่ะ ก็คือควรเขียนสิ่งที่ต้องทำลงในสมุดโน้ตค่ะ ข้อคิดที่5ก็คือต้องกำหนด deadline จำได้ไหมคะทุกคน ข้อที่6นะคะก็คือจดรายการทั้งหมดที่ต้องทำที่จำเป็นนะคะ ทั้งแบบรายเดือนแล้วก็รายสัปดาห์ค่ะ ข้อคิดที่7ก็คือใช้เทคนิคในการทำงาน ข้อที่8คือปิดกั้นสิ่งยั่วยุทั้งหลายค่ะ อะไรที่มันแบบจะเด้งขึ้นมานะคะ ข้อคิดที่9คือลดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นลงไปบ้าง และข้อคิดที่10นะคะก็คือทิ้งทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นในงานวันนั้นค่ะ เอาล่ะทุกคนนี่ก็คือเทคนิคต่างๆนะคะ ที่เป็นข้อคิดที่ตอมได้เนาะ แต่ในหนังสือเล่มนี้จริงๆอ่ะมันยังมี ข้อมูลอีกเยอะเลยนะคะ ที่แบบเพื่อนๆอาจจะลงไปเจาะลึก แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจไงบางทีแบบเกี่ยวกับเรื่องของแบบการตลาดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับส่วนตัวของตอมมากนะสักเท่าไหร่ตอมก็เลยคัดเลือกมาเฉพาะแค่10ข้อที่รู้สึกว่า มันน่าจะใช้ได้กับการทำงานในหลายๆรูปแบบดีกว่านะคะแต่ถ้าใครอยากจะไปหาอ่านเพิ่มเติมก็สามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะในหนังสือเล่มนี้เนาะก็หวังว่าวันนี้นะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะการทำงานเร็วอย่าลืมว่าการทำงานเร็วนั้นเนี่ยนะคะคือการทำงานให้คล่องแคล่วด้วยวิธีการด้วยเทคนิคนะคะที่เรานั้นได้ศึกษามามันก็จะทำให้เราเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ